ช่วงนี้พาคุณผู้ชมกลับไปติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดสงขลานะคะเพราะว่าทุกภาคส่วนยังคงทำงานแข่งกับเวลานะคะเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ถนนลพบุรีราเมศค่ะซึ่งถึงขณะนี้เนี่ยน้ำก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงประกอบกับยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็คือฝนนั่นเอง
ครับ
ฝนยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะติดตามได้จากคุณสุรชัยส้มเกลี้ยงค่ะรายงานมาจากที่บริเวณถนนลพบุรีราเมศจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับคำวันนี้ทุกภาคส่วนยังคงทำงานแข่งกับเวลาในการขนย้ายผู้คนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยและช่วยเหลือผู้คนที่ติดค้างอยู่ภายในพื้นที่ริมสองฝั่งถนนลพบุรีราเมศแห่งนี้นะครับเพื่อบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดครับ โดยภารกิจวันนี้แบ่งภารกิจสำคัญออกเป็นสองส่วนนั่นก็คือการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ที่ตกค้างภายในอาคารบ้านเรือนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุโดยแบ่งกำลังจากมูลนิธิกู้ภัยองค์กรต่างๆที่นำเจ็ตสกีเรือท้องแบนหรือรถยกสูงเข้าไปช่วยเหลือค้นหาตามเป้าหมายที่ได้รับการร้องขอในขณะที่รถยกสูงจากทหารไม่ว่าจะเป็นทหารบกหรือทหารเรือได้นำในส่วนของการเคลื่อนย้ายประชาชนออกมายังที่ปลอดภัยซึ่งบางส่วนก็นำประชาชนที่ตกค้างจากสนามบินไปยังสนามบินสงขลาอย่างไรก็ตามยังมีในส่วนของการช่วยเหลืออาหารสำหรับผู้ที่ตกค้างไม่สามารถออกมานอกพื้นที่ได้โดยตำรวจตระเวนชายแดนได้ได้ใช้รถหกล้อยกสูงนำอาหารที่มีผู้นำมามอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบตอนนำไปช่วยเหลือภายด้านในภายในอีกครั้งหนึ่ง
นี่คันนี้ประมาณสามเที่ยวแล้วครับครับนี่เที่ยวที่สามครับครับ
อุปสรรคเป็นหรือบ้างครับน้ำลดลงบ้างไหม
น้ำมันแรงถึงกับมันมีกระแสน้ำที่พัดจากซ้ายไปขวารถก็ต้องขับระวัง คือรถพยายาม save สุดที่สุดเพื่อรักษาไว้ได้ช่วยคนในวันต่อไปด้วยครับ
โดยการช่วยเหลืออาหารวันนี้มีหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ วิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีหรือว่ากลุ่มชาวบ้านที่ตั้งใจนำมาช่วยเหลือไปฟังเสียงครับ
มาจากท่าข้ามค่ะมาช่วยเอาข้าวมาส่งค่ะ ใช่ค่ะทำข้าวมาแจกค่ะ ใช่ค่ะ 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 ส่งไปที่ไหนก็ได้ค่ะให้เขาได้ทานก่อนใช่ค่ะ
ในขณะที่การบริหารจัดการพื้นที่แห่งนี้ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เข้ามาดูแลเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและช่วยเหลือพี่น้องได้รวดเร็วที่สุด
วันนี้เนี่ยทุกคนก็มาช่วยกันนะครับก็หลายๆคนหลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่ามูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยจากทุกจังหวัดนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันต้องในฐานะของคนสงขลาต้องขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้อาหารการกินทหารตำรวจอะไรก็มาช่วยกันเยอะมากเยอะแยะมากมายนะครับ
สำหรับถนนสายลพบุรีราเมศเป็นถนนที่มีความยาวกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตรวันนี้ถูกน้ำท่วมตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ครับอย่างไรก็ตามครับปัจจุบันในพื้นที่ของหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแห่งนี้ยังคงมีฝนตกมาต่อเนื่องนะครับหนักสลับเบาในขณะที่น้ำบนถนนลพบุรีราเมศยังคงมีปริมาณคงที่ยังไม่ลดลงครับ นี่คือบรรยากาศจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะขอบคุณคุณสุรชัยส้มเกลี้ยงนะคะรายงานมาจากที่บริเวณถนนลพบุรีราเมศวร์จังหวัดสงขลานะคะ